อยากแค่เชียร์เก้าศูนย์สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ชยักษ์เดี๋ยวลงตรงนี้นิดนึง นี่อะไรอะ ไม้ปลูกค่ะ จริงๆจะว่าปลูกไหม ไม่ค่ะ อ่า ต้นสตอล้ม ดูในรากมัน หลุดออก จากข้างๆ น้ำซ้อ ฝนตกด้วย ที่ต่ำ เอียงเลยนู่นนะต้น ล้มแต่ยังไม่ตายนะคะ ดู ล้มนอน ต้นมันใหญ่ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันติดต้นข้างหลังด้วย อีกอย่างให้รุ่นตอนนี้ลำบากค่ะ ดินลื่น เพื่อนค่ะพักเบรกแป๊บแล้วนะคะโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่เชฟเก้าศูนย์ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะที่ชอบคลิป อ่ะพักเบรกละ พบกันค่ะสวัสดีค่ะ มันคือ อ๋อทำปรับเรือ อ๋อไม่ได้พักปรับปรับเรือนี่นะ เรือไอ้นี่ถึงดินทุกทีเลยค่ะ เดี๋ยว มองไม่มองไม่เห็นฝั่งนี้นู่นนะคะทะเล สวยงาม มา ตรงร่มๆร้อน ปรับเรือนิดนึง ควันดินแรง มันรูดมันรูด มันไม่ค่อยไอ้นี่แล้วค่ะ แต่ก็น็อตหมดสภาพแล้วต้อง ไอ้นี่ใหม่ รอรอบหน้าโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่เจ็ดเก้าศูนย์ขอบคุณที่นั่นกดติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะที่ชอบคลิป เนี่ยค่ะปรับเรือ